สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ที่เขามารับชมในช่องเกษตรสุดใจ เอามื้อนี้เกษตรสุดใจก็จะมาพูดถึงเรื่องโรค หรือแมลง ช่วงเขาหน้าหนาวพี่น้อง เราจะเตรียม รับมือจั่งใด สำหรับ พี่น้องที่ปลูกต้นบักทุเรียนพี่น้องโอ้มื้อนี้ลมแห้งพี่น้องลมแห้งคักมื้อนี้ การที่ปลูกบักทุเรียนนี่เอาใจยาก ช่วงหน้าหนาวอีหลีพี่น้องช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวจะ ที่เข้ามานี่ อันตรายมากๆเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นโรคแมลง ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้อง เราต้องเตรียมรับมือเป็นอย่างดีเลยสำหรับ ต้นบักทุเรียนของเรา เอามื้อนี้เกษตรสุดใจก็จะมาพูดถึงเรื่อง แมลง โรคแมลงนี่แหละพี่น้อง มันจะมีโรคอิหยังแหน่ที่เข้ามาช่วงหน้าหนาว ตามที่เกษตรสุดใจได้ ปลูกมาแล้วก็ เบิ่งพฤติกรรมของโรคและแมลง ในหน้าหนาวนี่มีแทบทุกโรคพี่น้อง แมลงนี่ก็ จะมาเร็วที่สุดก็คือเพลี้ยไฟพี่น้อง เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟนี่อันตรายมากๆเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่น นี่ล่ะพี่น้องเพลี้ยไก่แจ้ แต่อยู่สวนของเกษตรสุดใจนี่เพลี้ยไก่แจ้นี่จะบ่ค่อยเห็น ส่วนมากมันจะมีเพลี้ยไฟ กับ เพลี้ยหอยพี่น้อง เพลี้ยหอยกับเพลี้ยไฟนี่ มันจะมา เร็ว เป็นพิเศษเลยช่วงหน้าหนาวนี่พี่น้อง คันเฮาป้องกันบ่ทันนี่ ต้นบักทุเรียนเฮานี่ถึงกับตายพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนี่ เพลี้ยไฟนี่มันจะมักลง สำหรับหน้าฝนนี่บ่เท่าใดพี่น้องหน้าฝนนี่มันจะเป็นพวกแมลงซะมากกว่าช่วงหน้าฝน กับโรคราแค่นั้นช่วงหน้าฝนพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนี่บ่ว่าจะสิเป็นโรคราล่ะพี่น้องโรคราก็เข้าดีคือกันราหยังก็คือราน้ำค้าง ราน้ำค้างนี่อันตรายคือกันพี่น้องราน้ำค้าง ต้นบักทุเรียนเฮาเขียวๆใบงามๆนี่ คันเพลี้ยน้ำค้างอ้วน คันราน้ำค้างมาลงนี่ บอกได้เลยว่า ตายอย่างเดียวคือกันพี่น้องใบร่วงใบหล่นคือกันสำหรับ อันราน้ำค้างพี่น้อง ของเกษตรสุดใจนี่เจอมาแล้ว ช่วง ช่วงหน้าหนาวนี่ แต่ว่าคันช่วงลมๆนี่มันก็ก็จะบ่มีพี่น้อง ราน้ำค้างจะบ่มี เพราะว่าหยังคือว่ามันบ่มีหมอกนั่นล่ะพี่น้องช่วงช่วงลมนี่มันจะบ่มีหมอก แต่คันคันอากาศนิ่งอากาศอ้าวร้อน ช่วงช่วงเช้า มันจะ หมอกจะแห้งนั่นล่ะอันตรายเลยพี่น้องสำหรับบักทุเรียน พยายามเบิ่งให้ดี คันหมอกหนักๆจัดๆนี่เราก็ต้อง ฉีดยา ป้องกันไว้เลยเชื้อราไว้เลยพี่น้องสำหรับ ผู้ที่ปลูกบักทุเรียน คันบ่ป้องกันไว้นี่รับรองได้เลยล่ะพี่น้องคันบ่หมั่นฉีดว่านฉีดยานี่สำหรับบักทุเรียนนี่ บ่รอดตายอย่างเดียวพี่น้อง เกษตรสุดใจปลูกมาหลายแล้ว กว่าจะปลูกมาได้ส่ำนี้ ก็ตายไปบ่น้อยต้นพี่น้อง นี่ล่ะเกษตรสุดใจก็จั่งมาเว้าให้พี่น้องได้ฟัง ว่าช่วงหน้าหนาวนี่เราต้องติต้อนรับ เตรียมรับมือสำหรับพวกโรคราต่างๆนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับช่วงหน้าหนาวนี่ ส่วนมากมันจะเป็นพวกเพลี้ย นี่ล่ะ เพลี้ยจักจั่นเพลี้ย ฝอยหรือว่าเพลี้ย ไฟนี่ล่ะพี่น้องอันตรายที่สุดเลย เอาจั่งใดก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ มีเรื่องราวดีๆก็เกษตรสุดใจก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เอาจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ